ถ่ายภาพในวัดยังไงนะครับ ให้ดูยิ่งใหญ่แล้วก็อลังการเป็นพิเศษนะครับ วันนี้ผมมีอุปกรณ์มาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์ Meike สิบ มิล เอฟ สอง ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเดินถ่ายภาพวัดกันแบบสนุกๆเลยครับ แน่นอนนะครับว่าเราจะมาถ่ายภาพพวกเจดีย์หรือว่าภาพวัดอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยถ้าเราใช้เลนส์มุมแคบนะครับ มันก็จะค่อนข้างดูเจาะไปหน่อยนะ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ผมเลือกใช้เป็นเลนส์ระยะ สิบ มิล เอฟ สอง นะครับ แบบเผื่อแสงน้อยนะครับ เราก็จะได้เปิด F กว้างๆได้นั่นเองนะครับ ซึ่งเลนส์วันนี้ที่ผมเลือกใช้เนี่ยเป็น Meike สิบ มิลลิเมตร เอฟ สอง นะครับ ปรับ F ได้จากตรงนี้แล้วก็ปรับโฟกัสได้จากตรงนี้ครับ ง่ายๆเลย เดี๋ยวเรามาดูรูปแรกกันดีกว่านะครับ อันนี้ผมใส่เข้าไปกับตัวกล้อง Sony เอ หกพัน นะครับ ผมตั้งไปที่โหมด A นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ผมจะเลือกเรื่องของรูรับแสงให้เรียบร้อยนะ แล้วผมก็จะลองโฟกัสนะครับ เห็นไหมครับว่าว่ารูปที่ได้เนี่ย เราไม่ต้องถอยไกลจากตัวองค์พระมากเลย แค่นี้ตัวองค์พระแบบเต็มๆแล้วนะ จริงๆ การที่เราเลือกเลนส์ถูกระยะนะครับ จะทำให้เราเนี่ยสามารถถ่ายได้ง่ายมากๆเลย นี่ ผมเปิดไปที่ เอฟ ห้าจุดหก ครับ จะได้มุมที่อลังการนะครับ หรือว่าเราถ่ายเป็นมุมเสยขึ้นไปแบบนี้ก็ได้นะ การถ่ายภาพมุมกว้างเนี่ย เราถ่ายเสยๆขึ้นไปแบบนี้นะครับ มันจะทำให้ รูปภาพของเราเนี่ยที่ออกมานะครับ จะดูอลังการ เห็นไหมครับว่าถ่ายค่อนข้างง่ายนะ ตัวเลนส์ตัวนี้น้ำหนักพอสมควรนะครับ น้ำหนักของเขาเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ กรัมนะ เป็นบอดี้โลหะทั้งชุดเลยนะครับ วงแหวนเนี่ยจับกระชับมือนะ ไม่ได้จับแล้วมันแบบลื่นไปหรือลื่นมานะครับสำหรับ ตัววงแหวนโฟกัสตรงนี้ จับได้ค่อนข้างถนัดนะ แล้วก็ตัวรูรับแสงเขาเนี่ยเปิดได้ตั้งแต่ เอฟ สอง จนถึง เอฟ ยี่สิบสอง เลยนะครับป่ะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายมุมข้างหน้านะครับ แล้วคราวนี้นะครับเรามาเจออีกมุมที่น่าสนใจนะครับ เป็นองค์พระ เป็นองค์พระอยู่ตรงนี้ อันนี้ผมจะเปิดสัก เอฟ แปด นะครับ เพราะว่าด้านหลังนะครับเขาเป็นองค์เจดีย์ด้วย เปิดสัก เอฟ แปด แบบนี้ ตัว F เนี่ยก็มีตัวเลขบอกแบบชัดเจนเลยนะครับ ใน เอฟ สองจุดศูนย์ จนถึง เอฟ ห้าจุดหก เอฟ แปด เอฟ สิบเอ็ด จนถึง เอฟ ยี่สิบสอง นะครับ ผมเอาสัก เอฟ แปด นะครับ แล้วก็ตัวเลขโฟกัสเนี่ยก็มีบอกตำแหน่งชัดเจนเลยนะครับ ตั้งแต่ระยะ Infinity นะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มช็อตสองกันเลยโอเค หนึ่ง สอง ปึ๊บ ผมไม่แน่ใจนะว่าสามารถเดินขึ้นไปได้ไหม ผม ไม่เดินขึ้นไปดีกว่า ขออนุญาต อยู่ตรงพื้นตรงนี้ดีกว่านะครับ ตัวเลนส์ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับ มันไม่ใช่เลนส์ auto focus นะ มันเป็นเลนส์ manual focus ตูดโลหะนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหมุนปรับโฟกัสเอาเองนะ ถ้าใครจอใหญ่หน่อยก็จะได้เปรียบนะครับ แต่กล้องสมัยใหม่เนี่ยไม่ค่อยน่าห่วงแล้ว เพราะว่าเขามีพวก picking focus นะครับ ทำให้เราเนี่ยสามารถโฟกัสได้ค่อนข้างง่ายนะครับ เวลาโฟกัสเข้ามันก็จะขึ้นแถบสี เห็นไหมครับ การที่เราถ่ายเลนส์ที่ใช้เลนส์มุมกว้างขนาด สิบ มิลเนี่ย ตรงนี้เป็นกล้อง เอ พี เอส ซี นะ ขนาด สิบ มิลเนี่ย คือเราจะเก็บบรรยากาศได้ทั่วเลยนะครับ แล้วก็ภาพที่ได้เนี่ย แน่นอนครับว่ามันดูอลังการสุดๆไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเลือกถ่ายเป็นยามเย็นนะ แสงมันก็จะสวยๆหน่อย เนี่ยผมเปลี่ยนมุมมาตรงเนี้ย นะครับ เมื่อผมเปลี่ยนมุมมาตรงเนี้ย ผมก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งไปเลย ในการใช้ตัวเลนส์ที่เป็นแบบ manual focus หรือว่ามือหมุนในการถ่ายภาพเนี่ย เวลาเพื่อนๆถ่ายภาพหนึ่งช็อตเนี่ย นะครับหนึ่งสถานที่เนี่ยให้เพื่อนๆถ่ายเผื่อไว้ด้วยนะครับ อย่าถ่ายภาพเดียวแล้วจบนะครับ เพราะว่าบางทีเราอาจจะมองว่าโฟกัสเข้า แต่จริงๆแล้วโฟกัสอาจจะไม่เข้านะครับ มาเดี๋ยวเรามาดู มุมนี้กันหน่อย เราได้ไปแล้วนะครับสองรูปแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูภาพที่มันเป็นแบบเจดีย์หน่อยนะครับ โอ้สวยเลยนะ กว้างมาก ใช้ เอฟ แปด ครับ แล้วก็หมุน ถ่ายหลายๆช็อตหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะเดินเข้ามาในช่องนี้นะครับ เราก็จะถ่าย ผ่านต้นไม้สองต้นนี้ไป มาต่อกันเลยนะครับ โอ้โห ถ่ายสนุกมากกับเลนส์ตัวนี้นะ Meike สิบ มิล เอฟ สอง นะครับ สงสัยต้องเอาไว้ติดตัวไว้เวลาไปเที่ยวแล้วนะครับ นี่ อันนี้ก็ใช้ เอฟ แปด เหมือนเดิมนะครับ พระอาทิตย์กำลังตกเลย อันนี้ผมก็จะให้รูปภาพเนี้ย มีเจดีย์อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มีตรงต้นไม้ด้วยนะ ผมเปิดไปที่ เอฟ แปด อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ทำการโฟกัสได้เลยครับ อ่า อลังการมากนะครับสำหรับมุมภาพที่ได้จากเลนส์ตัวนี้นะ มาเดี๋ยวเราจะมาลองหามุมถ่ายอีกนะครับ แล้วคราวนี้นะครับ รูปนี้เดี๋ยวผมจะให้ตัว โฟกัสข้างหน้าเนี่ยเป็น ต้นหญ้านะครับ แล้วก็ด้านนี้ติดต้นไม้หน่อยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ อาจจะไม่ติดอะไรเลย อ่ะ ผมจะตรงนี้ให้ติดฐานตรงนี้หน่อย ถ่ายสนุกดีนะ เอฟ แปด เหมือนเดิมครับ หนึ่ง สอง ผมอาจจะให้มันต่ำลงมาหน่อย นะครับ ก็จะได้เป็นอีกมุมนะครับ โฟกัสไปที่ตรงนู้นได้เลย ที่ยอดเจดีย์นะครับ หนึ่ง สอง แล้วคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองหามุมอีกใหม่นะครับนี่ เอาให้ติดตรงนี้เลย ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะติด ฝั่งนี้ก็จะติดฐานนะครับ ฝั่งนี้ก็ติดหลังคา แล้วก็ด้านตรงกลางเนี่ยจะเป็นเจดีย์นะครับ อย่าให้หัวขาดนะ ให้หัวอยู่อย่างนี้ เอฟ สิบเอ็ด เลยครับ แล้วก็โฟกัส สวยเลยนะ อ่ะ ผมก้มลงนิดนึง เพื่อให้ได้มุมแบบอลังการอลังการหน่อยครับ ใช้จุดตัดเก้าช่องนี่แหละดูนะครับ ตรงนี้จุดตัดตรงนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นเส้นตัดฝั่งฝั่งขวา ส่วนฐานจะใช้เป็นฝั่งขวาซ้ายนะครับ แล้วก็โฟกัสเหมือนเดิมครับ แค่นี้เองครับ เราก็จะได้รูปอลังการอลังการแล้วนะ กับเลนส์ตัวนี้ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ในการใช้งานตัวเลนส์ Meike สิบมิลลิเมตร เอฟ สอง นะครับ เลนส์ตัวนี้เดี๋ยวจะทำรีวิวอีกหลายตัวเลยนะครับ จะไปถ่ายรูปภาพอีกหลายสถานที่นะครับ ติดตามชมด้วย ส่วนนี้หมดเวลาของผมแล้ว สวัสดีครับ